มาแล้วครับมาแล้วอ้าวมะม่วงหล่นแล้วมะม่วงหล่นแล้วครับอ้าวมะม่วงหล่นแล้วเก็บได้แล้วหนึ่งลูกมะม่วงหล่นแล้วครับมะม่วง ลมมาแล้วนะครับลมมาแล้ว มาตามนัดเลยครับมาตามนัดเลยวันนี้ มาตามนัดนะครับน้องน้ำฝนวันนี้มาตามนัดเลย สุดยอดสุดยอดมากเลยครับ ฟ้าร้องคืนคลืนมากันแล้วครับ ลมเริ่มมาแล้วครับลมเริ่มมาแรงขึ้นแรงขึ้นทุกขณะทุกขณะฟ้าร้องคืนคืนนะครับ อ่ามาแล้วครับมารับรู้ครับมะม่วงจะจะตกนะครับจะหล่นนะครับ มะม่วงจะหล่นไหมครับ ลมแรงมากครับลมแรงมากตอนนี้ <laughs> พายุมาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ท้องไร่ท้องนานะครับก็กลับมาด่วนนะครับกลับเข้าบ้านด่วนนะครับ พายุพายุหน้ากลับมาแล้วครับเด้ออันตรายครับอันตราย ฝนไม้ฟ้าไม้ครับ ขอให้เดินทางกลับเข้าบ้านนะครับ ไลฟ์สดจากพ่อเอ็มร้อยนะครับ ช่องพ่อเอ็มร้อยช่อง YouTube พ่อเอ็มร้อยนะครับ เดินทางกลับบ้านเลยครับ ถ้าอยู่ท้องไร่ท้องนาฝนฟ้าหน้านี้มันอันตรายนะครับ ลมเริ่มมาแล้วครับ ลมเริ่มมาแล้ว นะครับแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นทุกขณะแล้วครับ ขณะนี้ร้อยร้อยไลฟ์สดอยู่ณบ้านแสนสุขนะครับตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับมาแล้ว ลงเม็ดเรียบร้อยครับลงเม็ดเรียบร้อย พายุฤดูร้อน รอนานครับใช้เวลารอ จนถึงห้าโมงเย็นเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที นะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีครับฝนลงเม็ดณบ้านแสนสุขตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ฝนตกเรียบร้อยแล้วครับ มาถึงช้ามากครับ ก็ตามที่คำ พยากรณ์อากาศไว้ไม่มีผิดเพี้ยนแล้วครับบอกว่าจะมาบ่ายๆค่ำๆก็ได้เวลาก็มาเรียบร้อย คุณอุทัยมหาจันทร์ขอบคุณครับที่ติดตามชมชมอยู่ที่ไหนครับ แนะนำตัวได้นะครับ ตกแล้วครับตกแล้ว แสนสุขตกแล้วครับบ้านแสนสุขตกแล้ว อากาศเย็นสบายมากเลย อ่าที่ไหนฝนตกแนะนำมาได้เลยนะครับ ไลฟ์สดพ่อเอ็มร้อยครับ ตอนนี้ถ่ายทอดสดณบ้านแสนสุข ตำบลบ้านอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ถ่ายถ่ายทอดสดทั่วโลกครับติดตามกันได้ทั่วโลก ด้วยระบบ iOS iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ คุณประทุมวันทินแดงครับติดตามชมอยู่ที่ไหนครับ คุณคุณประทุมวัน ทินแดงติดตามชมที่ไหนครับแนะนำตัวได้นะครับ แนะนำตัวได้ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับก็ อ้าวมาแล้วครับมาแล้วลมกระโชกแรงมาอีกรอบแล้วครับ กระโชกแรงมาอีกหนึ่งรอบตอนนี้เม็ดฝนลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนตกเรียบร้อย อากาศเย็นสบายลมพัดกระโชกแรงเป็นครั้งคราวเสียงฟ้าร้องครืนครืน อ่า คุณประทุมวัน ทินแดง กำลังติดตามชมคุณอุทัยมหาจันทร์กำลังติดตามชม นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชม รายการไลฟ์สดของพ่อเอ็มร้อย ตอนนี้พายุ ฤดูร้อนนะครับ มาตามนัดเรียบร้อยครับน้องน้ำฝน มาตามนัดมาตามนัดได้เวลามาเลย ห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งวันนี้ ฝนลงเม็ดเรียบร้อยนะครับ โอ้สีเชียงใหม่แล้วครับสีเชียงใหม่ยังไม่ตก กำลังเคลื่อนตัวไปครับเดินทางช้ามากครับก้อนเมฆเดินทางช้ามาก ใช้เวลาระยะระยะเวลาเดินทาง สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตอนนี้ สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนี้จากบ้านแสนสุขถึงอำเภอศรีเชียงใหม่ก็ หลายหลายหลายกิโลครับประมาณสามสิบกิโล ก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงนะครับ อีกชั่วโมงครึ่งก็คงจะเดินทางถึงนะครับ คุณ คุณปทุมวันรอสักครู่นะครับ พายุฤดูร้อน เดินทางไปถึงนะครับตกแน่นอนครับวันนี้ตกแน่นอนตกทั่วถึง สกลนครตกวะเนาะทางสกลนครนะเนาะพี่น้องสกลนคร แนะนำมาเด้อผู้ใดเบิ่งนะ ฝนตกบ่ทางสกลนครนะอำเภอบ้านม่วงคุณอ้อยคุณอ้อยประภัสสรอุ่นวิเศษ อ่าที่อยู่บ้านอำเภอบ้านม่วงนะครับ อำเภอบ้านดุงตกบ่ คุณบันดลบันดลกำลังติดตามชม กราบนมัสการท่านพระท่านท่านพระมหา กราบนมัสการท่านพระ มหาชุมพล นุ่นภักดีนะครับฝนตกหรือเปล่าครับ หลวงพี่พระอาทิตย์อติธรรมโมฝนตกไหมครับ อ้าวแรงลมกระโชกแรงอีกครั้งครับ มาอย่างแรงครับมาอย่างแรงอีกหนึ่งรอบโอ้โหลมแรงมาก ลมแรงมากครับเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นทุกขณะแล้วครับ แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น ฝนตกลมแรงพายุแรง เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนครับวันนี้ขอจบการไลฟ์สดแค่นี้ก่อนเพราะว่าฝนตกแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยของพ่อเอ็มร้อย และก็ท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมโอ้กรุงเทพไม่ตกจ้าโอ้ คุณบรรดลบรรดลบอกว่า คุณบรรดลบรรดลบอกว่าฝนไม่ตกที่กรุงเทพ เดี๋ยวก็เดินทางถึงครับเดี๋ยวกรุงเทพก็ตก ตอนนี้ตกอยู่แถวภาคอีสานก่อน หนองคายก็คงจะตกเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย